จะได้มีข้อมูลที่ถูกต้องจากน้องๆเด็กๆนั่งหลังดีกว่าตรงนั้นดูแล้ว
ที่จริงตัว ปลั๊ก ear monitor ไม่แน่น
นั่งด้วยค่ะ
ปลั๊ก ear monitor ไม่แน่น
นึกว่าคิดถึงครูรักหรอคิดถึงโจทย์ใจร้ายจริง
คิดถึงทุก
ไม่จร
เลย
คนเลยค่ะ
ิ
คุณคร
น่าจะมาตั้งแต่เช้า
ู
อุ้ยหนูเขียนอารมณ์ผิด
แล้วครูจะได้ว่ายน้ำ
นี
อ่ะ
ปาร์ตี้ด้วยกันเนาะ
่
ฝันไปเลยจะเห็นครูว่ายน้ำ
กว่าครูจะหลับก็พร้อมหนูอะ
เห็นคุณแกว่ายน้ำอย่างเดียวค่ะ
ตีสามละ
ไม่เหอะสงสารชาวบ้านเขา
ตีสามของเมื่อวานนะตอนไหน
ครูถึงบ้านประมาณกี่โมงเหรอคะ
จะเช้าแล้วอะ
เมื่อวาน
หนูถึงบ้านแล้วครูยังอยู่ที่นู่นอยู่เลย
ดึก เหรอคะ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็ต้อง คุย สรุปต่างๆ ของวันนั้นแล้ววันวีคต่อไป
หนูไม่ค่อยมีปัญหา
อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ
ไม่มีก็เขียนไม่มีลูก
มีนิดหน่อย
แล้ววิดีโอมันทางไหนอ่ะ
อยู่ในกล่องอยู่ที่รักจัดการ
ตำแหน่งติด เอียร์มอนิเตอร์นี่คืออะไรอ่ะ
ตำแหน่งที่ติด
ก็อยู่ตรงไหนล่ะเยี่ยม
ที่ตัวเองบอกว่ามัน
มันอยู่ตรงไหนข้างหลังหรืออยู่ตรงไหนอยู่ใกล้
อยู่ตรงนี้ หรือเสียกางเกงหรือมีสายรัด ที่ปรับได้แบบตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งที่ปรับได้หรือเปล่าถึงไหมปรับแล้วเห็นด้วยหรือเปล่าด้วย เวลาปรับต้องจำตัวเลขของตัวเองเนาะ ให้คนอื่นจำก็จะงงได้เลข6เลข9สลับกันมั่วซั่วอะไรเงี้ย ต้องจำของตัวเอง เพราะเขาทำทุกคนทำงานเยอะนะมันงงๆได้
ครูคะต้องเขียนชื่อกำกับไหมคะ
ชอบไหม เขียนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเขียนด้วยนะ ของเด็ก
ส่งค่ะคุณครู
ของคนแรกทำข้อสอบเสร็จแล้ว
หนูไม่ค่อยมีปัญหา
กามา
เอื้อ
เขียนด้วยว่าตอนไหน ตอนซ้อมหรือขอตอนซ้อมกับตอนแสดงจริงอ่ะ
เสียงขาดเหรอ
ใช่ไหมขออันนี้ของออฟ
ไม่ขึ้น
อ๋อมีเสียง
จะซอน
ค่ะ
ความจริงเลย
กำกับให้ครูด้วยได้ไหมคะว่ามันคือตอนซ้อมหรือว่าตอนแสดง
หลับยาว
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ตอนแสดง
อันนี้ด้วยเหรอ ค่ะ ตกลงว่านใส่กี่หู
เมื่อวานใส่สองสรุปก็เหลือหนึ่ง
พอถึงแล้วก็เอาออกใช่ไหมอ๋อที่หลุดออกมา
ตอนเต้นใช่ หลุดแล้วก็โอเคไม่มี
เขียนเพิ่มด้วย
คุณครูคะหนูลองใส่ข้างหนึ่งค่ะ
ไหนอ่ะ
มันก็ได้ผลเหมือนกัน
เขี
อ๋อลืม
ค่ะคุณครู
ยนว่าตอนซ้อมหรือว่าตอนอะไรด้วยนะ
ear monitor ใส่ข้างหนึ่งแล้วแบบไม่สะท้อนเลยค่ะเสียง
ตอนซ้อมเหรอ
ใครรู้จักพี่นิ่มสีฟ้าบ้าง
รู้จักหนู
พี่นิ่มโทรมาหาครูแล้วก็บอกว่า ฝากย้ำอีกทีคือพี่พิมก็ทำงานคอนเสิร์ตบ่อยพี่บอก ต้องใส่หูเดียวนี่แหละ แล้วก็ต้องหัดเอาอีกหูหนึ่งก็ค่อยๆฟังเพราะว่าเกิดมันฉุกเฉินจริงๆเนี่ยก็ยังฟังค่อยๆหัดฟังจากข้างนอกถ้าวงไม่ได้ยินก็ต้องหัดฟังกับ PA ละถึงจะดีเลย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสาวมิกเราก็ค่อนข้างดีขึ้นใช่ไหมคะ มีคนโทรมาตลอดอะเวลาป่วยเอายานี้ไปกิน
ใส่ข้างเดียวสนุกกว่าเยอะครับ
ฮะ
ใส่ข้างเดียวสนุกกว่าเยอะ
สนุกกว่าได้ยินคนใช่ไหม ใครใส่สองหูกี่ข้างอะไรอย่างเงี้ย นี่ตั้งใจใส่สองหูให้ของสามี แต่เต้นแล้วหลุด ถูกปะ
เขียนไปเลย
หลุดตั้งแต่แรกค่ะ
อ้าว
ก็คือหนูใส่ข้างนึงไม่แน่น เพราะหนูตั้งใจที่จะใส่ไม่แน่น
คือกันดึงไว้
ใช่หนูกันให้มันร่วงไปข้างล่างเพราะหนูกลัวอีกข้างนึงมันหลุดไปด้วยเพราะตอนนั้นต้องใส่แว่นแล้วต้องดึงเข้าดึงออกหนูก็เลยกันไว้ก่อน
คือปิดข้างเดียว
ใช่ค่ะ
คือพอกระเด้งขึ้นมาก็หลุดเลยเหรอ
ใช่
กะแล้ว
ได้จ้ะ แกเสร็จหรือยัง
ร่วงก่อน
เขียน
เมื่อวานหลุดแล้วเหรอ
หลุดแล้วตอนเด้งขึ้นมาหลุดเลยหลุดทั้งเข็มขัดที่ใส่มา หลุดทั้งหู
ปัญหาก็แต่ก็ทำได้ออกมาอีกแล้วนะคะ
นี่ของค่ะออฟ
บอกแล้วปัญหาอะไรนี่มัน
อะไรก็เกิดขึ้นได้
สำหรับซานิ
ไม่ใช่
เฮ้ยถ้ามันลืมอ่ะ
ไม่จะปัญหาอะไรก็ตามไม่เคยทำร้ายซานิได้
ใช้ eye monitor
เอีย
eye monitor
อุ้ยแต่ชอบภาพ
ครั้งที่แล้วอาย
มากเลยเนาะ เนาะแต่ละคนชอบมากเลย
นี่เราทำอันนี้ระหว่างเราคุย
เล่นถือทั้งวันเลย
ก็มันค่อยๆกินไม่ได้กินให้อ้วนคน
อ๋อแล้วก็เมื่อกี้ครูปุ้มกับครูบี โทรมาบอกว่า
สวัสดีค่ะ
ทุกคนแสดงดีมากคุณครูดีใจ
ครับ
โดยเฉพาะพี่ปุ้มครูปุ้ม อัดแล้วก็กลับไปดูอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าดีดีฝากบอก วันนี้ไม่ได้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน หนูใส่ เอ้ย ไปใส่ผ้าหน้ากาก
แก๊สใช่ไหมเมื่อกี้
ตกลงมีถุงติดตัวกันยังไง
พกติดนะ ถุงพยาบาล
หน้าเขาแปลกแบบปะ
อืม
เราวิ่งไปเอามาแต่ไม่ได้ใช้
อะไรอ่ะ
ถุง เมื่อวานถุงเซเว่น
นะ
พี่แก๊ปไม่ดูเลยเหรอ
ครูแก๊ปไม่มาไม่อยู่เหรอ
อะไรนะ
ตอนแรกนึกว่าจะกลับมา
ดูตอนนั้นให้แต่แล้วติดธุระเล็กน้อย
ไม่ดุไม่ดุไม่ดุ
ฟังอยู่นะในวิทยุเลยทีเดียว นั่งฟังวิทยุ
กูแคปอยู่เดี๋ยวพี่ลิปซิงอยู่
นั่งฟังวิทยุไม่บอกให้ นั่งฟังนี้ในวิทยุ
ฮะ มีไหม
มี93อะไรสักอย่างจุด
เราออกด้วยเหรอคะ
อ๋อพี่ก็ได้เปิดฟัง
ทุกอย่างที่ทำอยู่เนี้ยก็ออก
ถึงบอกไงว่า
ทุกอย่างออกทุกที่
ร้องเสียงให้ดีไว้เพราะว่าบางคนต้องฟังวิทยุไม่เห็นหน้า
นะก็
แล้วหนูโอเคไหม
ไปนะ
ฟังผ่านวิทยุ
ก็เหมือนที่เขาบอกกันนั่นแหละ
มัน work ไหม
ตอนแรกๆมันฮะ
หนูเพี้ยนตรงไหนเหรอ
อะไรนะ
หนูฟังตัวเองไม่ออกว่าหนูเพี้ยน
ตอนเริ่มเดินมา
เห็น
ท่อนสอง
ฟังคนอื่นหนูก็รู้สึกเขาไม่เพี้ยน
ถูกแล้ว
เขามีเสียงเอฟเฟกต์ที่เขาเรียกพวก reverb พวกอะไรเงี้ย
มีก๊อปกันบ้านด้วยเหรอ
แต่ถ้าอยู่ไกลๆมันจะได้ยินหรือว่าฟังจากทีวีวิทยุจะได้ยิน
นี่อะไร
ยังจำไม่ได้เลยวันนี้คุยจำไม่ได้วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่
อะไรนะ
ผมจำไม่ได้วันนี้วันที่เท่าไหร่
กูยังไม่รู้เลย
ปีอะไรลืมปกติเรื่อง
อันนี้เหรอ
19วันนี้19
เริ่มจากคอนเสิร์ตครั้งแรกวันที่4อ่ะบวกทีละ7อ่ะ นี่ของอีก
อ่านออกป่ะคะ
มันเป็นตัวอยู่
แค่นี้ด้วย
นี่หนังสือสวยมาก
พี่อ่านแล้วเสร็จเดี๋ยวผมอ่าน
ไม่เคยมีตอนสมัยมัธยมไม่เคยมีเพื่อนมาวานให้
อันนี้นี่ฟังเสียงนี่ดูแต่ภาพ พอถึงร้านแล้วเห็นดูทีวีแต่เขาไม่เปิดเสียงเห็นเลยเห็นนี่เต้น
โอ้โห
เห็นไมเคิลไหม
นี่มีใส่แว่นดำ
สรุปนี่ของ
เหมือนใส่แว่นอ่ะ
คือ
ถอดมา
เหมือนใส่หูเดียว
ผมไม่อยากจะถอดเลยจริง
แล้วปิดไว้พอปิดปุ๊บ
ไม่อยากถอดเลยอ่ะ
มันดี
มันเลื่อนออกมาก็ได้ยินจริงๆข้างเดียว
ก็เลยเอาใส่ข้าง เลือกใส่ข้างซ้าย
คือไม่ติดสกอตเทป
แต่ก็ข้างซ้ายไม่ติดสกอตเทปแต่ข้างที่ติดสกอตเทปก็ไม่ค่อยได้ยิน
มีหยุดมองคนดูแป๊บนึงนั่นเนี่ยใช่ไหม
ตอนข้างบนอ่ะ
ก็เห็นไง
แต่ข้างซ้ายค่ะ
เห็นเหมือน
เอหลวม
ฟองน้ำหลวม
ไม่มีฟอง
ใช้เป็นฟองน้ำหรือว่าอะไร
อ๋อใช้เป็นแบบหัว
มันจะมีเป็นสองแบบ
ของแม็กของแม็กเป็นฟองน้ำ
ฟองน้ำมันจะดีเพราะมันจะบีบแล้วมันจะกระจายปุ๊บในหู
ผมเอาเป็นยา
ฟองน้ำมันที่แบบสีส้มๆด้วย
ใช่
มันมีสองสีด้วย
มันดีและเสีย
เขาถามบอกจะเอาไหมมันคนละ
มันมีข้อดีและเสีย
เอาที่เป็น
ฟองน้ำมันจะแน่นแต่ว่าบีบไปนานๆมันจะดำ
เอาหมดอ่ะเป็นไรหรอกไม่เห็น
มันเปื้อนดำเปื้อนขี้มือนะ
ครั้งนึงแล้วออกมามันก็จะเป็น
ฟีบ
หลวมแล้วอ่ะ
ติดขี้หัวเหลือง
ขี้หัวมันยวง
มันอะไร
ดูไปก่อนดู
ดูก่อนเลย
จริงนะ
โอ้เสียงอลังการมาก
จากโซนี่
ดูดิ ดูเด็ก
สรุปแล้วพอมันเหลืออยู่ข้างมันก็ได้ยินอยู่ดีใช่ไหมหรือไม่ได้
ไมเคิลแจ็คสันไง
ตอนนี้ก็ติดหูเลยแต่ว่า
Moonwalk หรือเปล่า
ต้องรีบเอาใส่เข้าไปมันพอดี
มันตอนแรกเสียงขาดตรงหน้าตรงข้างหน้าเลย แล้วพอจะเดินเลี้ยวเข้าไปตรงไหน เดินตบ
นี่อ่านว่าอะไรอ่ะ จับบ่
ไหนคะ
อะไรบ่อย
จับบ่อยๆเช็คบ่อยๆเอง
ๆอ่ะคุณแก๊ปอ่านต่อ
ได้พี่เดี๋ยวรอพี่อันเสร็จ
รอพี่คุยเราคุยใหญ่
เออดูหนังดีกว่า
ออฟอย่างนี้แปลว่าตอนอยู่ข้างหน้าไม่ได้ยินเลยเลย
มันจังหวะพอดีครับ ตอนคิดตอนมันซัน แล้วก็ Billie Jean My Lover ตอนนั้นผมก็จำจังหวะเองใช้จังหวะ เองก็ร้องไปมันก็ตรงตรงตรงแล้วก็ตบตบ แล้วก็ติด
ปลั๊กแจ็คหลวมเปล่า พอลงไปดูหรือเปล่าเพราะบางทีมันเด้งขึ้นมาครึ่งหนึ่งก็จะได้ยินข้างเดียวได้ยินไม่ชัด แต่เขาก็ล็อกไปแล้วไม่ใช่เหรอบางอัน
ใช่
เร็วบางเพลงดูแน่น
ติดสกอตเทปหรือเปล่า
ติดนะผมว่า
ติดข้างไหนอ่ะซ้ายข้างเดียว
ข้างซ้ายข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่ได้ใช้เลย
นี่แหละ ถ้าใส่สองข้างอ่ะ จะเป็นไง
พื้นถนนอย่างนี้
บึ้ม
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้อะไรเลย
ใช่เวลาไม่รู้มันจะไม่รู้เลย
ถ้าใส่สองข้างมันก็คือเราก็จะไม่ได้ยินเลยเลย
ถ้าบังเอิญมันไม่ได้ยินอ่ะ มันก็จะไม่ได้ยินเลยเลย ก็เหมือนได้ผู้ได้ยินแต่เสียงตัวเองอ่ะ
ก็เหมือนเราฮะอะไรนะ
ตอนแรกหนูกลัวฟังข้างเดียวแล้วเราแบบจะไปฟังอีกข้างนึงคือแบบ
ไม่ย้อนเลยอ่ะ
แต่พอถึงเวลาจริงๆ
ฟังพร้อมกัน
มันมาข้างนี้จริงๆนะมันฟังข้างนี้แต่ว่าคือข้างนอกก็ได้ยินอ่ะ
ก็ได้ยินข้างนี้เราก็ฟังเออมันก็ได้
แต่คนจะ